รวมรถมือสอง JK สวัสดีค่ะ เก๋งมือสองราคาประหยัดนะคะ พร้อมขับใช้งานค่ะทุกท่าน เน้นตามสภาพนะคะ เพราะเป็นรถยนต์มือสองนะคะ ย่อมมีเสื่อมโทรมตามกาลเวลาและอายุของการใช้งานนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถ HONDA city ZX ค่ะ เครื่อง 1.5 ปี 06 เกียร์ธรรมดา ตัวถังเดิมๆ ไม่เคยชนหนักค่ะ รถขับดี แอร์เย็น พร้อมใช้ต่อได้เลยนะคะ เลขไมล์ 174,000 กิโลเมตรค่ะ ราคา 79,000 บาท ราคาเงินสด รถอยู่แถวอำเภออุทัยนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือว่านัดดูรถนะคะ ติดต่อโทรไปคุยได้ค่ะ ตามเบอร์ติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินได้ใส่ข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดไว้ให้ค่ะ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจกันด้วย ในคลิปนี้ทางเราต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ